ผมเป็นคนต่างจังหวัดมาอาศัยอยู่ในกรุงเทพ ผมพยายามหาห้องเช่าแถวแถวชานเมือง เพราะว่ามันถูกกว่า หากจะไปใช้ชีวิตอยู่ในเมือง บังเอิญได้ไปเจอห้องเช่าที่หนึ่ง และโชคดีมากครับ เพราะห้องเช่าที่ผมว่าใกล้กับที่ทำงานผมด้วย การเดินทางไปทำงานจะทำให้ง่ายขึ้นมาก และที่สำคัญกว่าสิ่งอื่น ที่ผมยอมเลือกที่นี่โดยไม่ต้องคิดอะไรเลย คือราคาค่อนข้างถูกมากๆครับ ในห้องดูสะอาดสะอ้าน มีของอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน เมื่อเจออะไรแบบนี้แทบไม่ต้องคิดเลยครับ ผมตัดสินใจเลือกที่นี่ทันที แต่แม้จะมีข้อดีหลายอย่าง มันก็ย่อมมีข้อเสียเช่นเดียวกันครับ ข้อเสียข้อแรกก็คือไอ้ห้องที่ผมอยู่ มันดันอยู่ยันชั้นสุดท้ายเลย สุดท้ายที่ว่าจะสองหรือสามชั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกครับ แต่มันดันไม่ถึงเจ็ดชั้น แต่ก็ช่างหัวมันเถอะครับ เพราะยังไม่เจอปัญหาอื่นๆ ที่มันบั่นทอนให้ผมต้องย้ายออกไปจากที่นี่ มันด้วยนิสัยส่วนตัวของผม ผมเป็นคนไม่ชอบยุ่งกับใคร ชอบอยู่คนเดียว เก็บตัวเงียบ ผมไม่ชอบความวุ่นวายครับ ผมใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ปกติเรื่อยมาแต่มีวันหนึ่ง วันนั้นผมเลิกงานดึกมาก กลับเมื่อถึงห้อง กำลังจะก้าวเท้าเข้าห้อง สายตาของผมก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอน่าจะอยู่ห้องข้างๆผม เธอกำลังก้มเก็บของอยู่ ตัวผมไม่ได้สนใจอะไร เพราะอย่างที่บอก ผมไม่ชอบยุ่งกับใคร การรู้จักคนมาก ปัญหามันก็เยอะ อยู่ตัวคนเดียวสบายใจกว่า เรื่องราวไม่มีอะไรหรอกครับ มันก็แค่การพบกันโดยบังเอิญ ผมไม่ได้ใส่ใจ พอเข้าห้องได้ ก็มาอาบน้ำอาบท่า กินข้าวกินปลา และกำลังจะนอน ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืน แต่มันเป็นหาอะไรไม่รู้ครับ นอนไม่หลับ ปกติทำงานเลิกดึกๆแบบนี้ กลับมาแทบไม่ได้อาบน้ำ หลับทันทีที่มาถึงแต่วันนี้มันแปลกไปกว่าทุกวัน ผมพยายามข่มตานอน แต่ไม่ว่าจะทำด้วยวิธีไหน มันก็ไม่ยอมหลับสักที และหากผมไม่ยอมนอนตอนนี้ มันจะต้องมีปัญหาพรุ่งนี้แน่ครับ ผมจะพักผ่อนไม่เพียงพอ ไปทำงานก็จะเบื่อๆเซ็งๆ ไม่กระชุ่มกระชวย ผมกำลังเพ้อลำพัน ข่มตานอน และเกือบจะหลับไปแล้ว ใครมันเคาะอะไรวะกูกำลังจะนอน ดึกดื่นป่านนี้เกรงใจกันบ้างเว้ย รีบๆเปิดด้วยนะไอ้เวรกูจะนอน เคาะแม่งอยู่นั่น ไอ้คนเปิดก็ช้าซะเหลือเกิน ผมพูดลอยๆไปอย่างนั้นแหละครับไม่มีใครได้ยินหรอก แต่ไอ้เสียงเคาะบรรลัยมันก็ไม่ยอมหยุดสักที ด้วยความรำคาญเต็มทีผมเลยลุกขึ้น ว่าจะเดินออกไปดูมันห้องไหนกันแน่ ไม่เกรงอกเกรงใจกันบ้างหรือไงวะ แต่พอเดินมาจวนจะถึงประตู อ้าวหัวดอห้องกูนี่หว่า เมื่อรู้ว่าเป็นห้องตัวเองรู้สึกตื่นเต้นทันทีครับ เพราะคนที่เคาะคงจะรอนานแล้ว ผมจึงรีบเปิดประตูทันที พอประตูเปิดออกเท่านั้นครับมันเหมือนผมหลับไหลอยู่ในความฝัน ไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลยครับ ว่าผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าผม เธอจะสวยอะไรขนาดนั้น เหมือนนางในฝันเลยครับ ผมอ้ำอึ้งอยู่นานครับเมื่อเห็นเธอ มีอะไรหรือเปล่าครับ เธอไม่ได้สบตากับผมครับเธอก้มหน้าเล็กน้อยและตอบกลับมา
พี่คะพอดีไฟในห้องหนูเสีย พี่ช่วยมาดูให้หน่อยได้ไหม
เอาละเว้ยห้องใกล้กันมาขอความช่วยเหลือแบบนี้ ผมแอบเพ้อในใจครับไม่กล้าพูดออกไป โอเคได้เดี๋ยวพี่ไปดูให้ เมื่อผมรับปากเธอ เธอก็เดินนำผมไปที่ห้องทันทีครับ ผมก็รีบเดินตามเธอไป ผู้หญิงคนนี้หากไม่ผิดคนเธอเป็นผู้หญิงที่ผมได้เจอ เมื่อตอนกลับมาจากทำงานครับ แต่ตอนนั้นผมไม่ได้ใส่ใจ แต่พอมาเจอตอนนี้ ผมก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่เห็นผู้หญิงสวยก็ต้องแสดงความเป็นสุภาพบุรุษ ผมเดินตามเธอเข้าไปในห้อง สายตาของผมก็แสดงความไร้มารยาททันที กว่าตามองไปรอบๆห้อง ห้องเธอสะอาดมากครับ แม้จะมองไม่ชัดมากเพราะแสงไฟที่มันกระพริบ
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อเอกครับแล้วน้องล่ะชื่ออะไร
หนูชื่อสวยค่ะ แล้วพี่อยู่กับใครคะ
อ๋อพี่อยู่คนเดียวแล้วน้องล่ะ
อ๋อ คนเดียวเหมือนกันค่ะ
แล้วเธอก็ยิ้มให้ผม ทำงานอยู่แถวนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ หนูทำงานอยู่โรงงานข้างๆนี่แหละค่ะ
อ๋อยินดีที่รู้จักครับ ทั้งเธอและผมดูแล้ว ก็คงจะอายๆเขินๆด้วยกันทั้งคู่ ไฟหลอดนี้หรือเปล่าครับที่จะให้ผมดูให้ ผมอยู่ในห้องเธอนานพอสมควรครับพูดคุยกันไปเรื่อยๆผมเองก็เปลี่ยนหลอดไฟให้เธอไปด้วย อย่างที่บอกครับว่าตอนนั้นมันดึกมากแล้ว พอผมเปลี่ยนหลอดไฟให้เธอเสร็จ ก็ขอตัวกลับมานอน พี่เปลี่ยนหลอดไฟให้แล้ว พี่ขอกลับไปนอนห้องก่อนนะ
พี่คะ ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
แล้วเธอก็ยิ้มให้ผมอีกที พอผมกลับมาที่ห้องกำลังจะนอน ก็นึกถึงหน้าของเธอ ซึ่งเธอก็สวยสมชื่อเลยครับ คืนนั้นตลอดทั้งคืน แทนที่ไอ้บ้าอย่างผมจะหลับฝันดี ที่มีเรื่องประทับใจเข้ามาในสมอง แต่กลับเป็นว่านอนเพ้ออยู่คนเดียวทั้งคืน หลังจากวันนั้นมา ผมก็ใช้ชีวิตตามปกติ ไปทำงาน เลิกงาน ชีวิตจำเจน่าเบื่อ ตามแบบฉบับวิถีของคนเมืองครับ ช่วงนี้ที่ทำงานของผมเลิกดึกทุกวัน แต่ตั้งแต่วันนั้น ผมก็ไม่ได้เจอสวยอีกเลย ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ ว่าเธอย้ายออกไป หรือว่ามีธุระที่ไหนหรือเปล่า จากคนที่แอบชอบ ก็มีเธอวนเวียนเข้ามาในสมองตลอด วันนั้นเป็นวันหยุดของผม ผมอยู่ห้อง เก็บห้องทำความสะอาดห้อง กว่าจะเสร็จมันก็เย็นมากแล้ว จนผมเผลอหลับไป หลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ครับ แต่รู้สึกเหมือนได้ยินเสียง ข้างห้องทะเลาะกันอย่างรุนแรง จนทำให้ผมต้องตื่นขึ้นมา ผมพยายามตั้งใจฟังอยู่นาน และก็สะดุดกับเสียงหนึ่ง นั่นคือเสียงของสวยแน่นอนครับ และก็มีเสียงผู้ชายด้วย มันอาจจะด้วยความเสือกชอบหาเรื่องใส่ตัว ก็เลยแอบไปส่องดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผมพยายามเดินไปให้เงียบที่สุด ออกมาจากห้องก็พบว่าห้องของเธอเปิดอยู่ ด้วยความที่เป็นคนนอก เธออาจจะมีสามีอยู่แล้ว สิ่งที่เธอพูดกับผมวันนั้น มันอาจจะเป็นคำพูดแค่มารยาทที่จะใช้ผมไปเปลี่ยนหลอดไฟให้ ผมพยายามชำเลืองเข้าไปในห้อง มันไม่ชัดเท่าไหร่ครับ แต่พอมองเห็นได้ เป็นผู้ชายผิวขาวหน้าตาดีคนหนึ่ง เขากำลังทำร้ายเธอ ทำไงดีว่ากูจะช่วยก็ช่วยไม่ได้ ผมกำลังตรึกตรองอยู่ แต่มันแค่ชั่วหายใจเท่านั้นครับ หันกลับไปอีกที สวยก็แทงผู้ชายคนนั้นแบบไม่ยั้งมือ ผมเห็นแบบนั้นตกใจกลัวมาก มือไม้สั่นไปหมด ตอนนั้นเหมือนหายใจไม่ออกเลยครับ ขาตายไปไม่เป็น จะขยับเนื้อขยับตัวก็ทำไม่ได้ สักพักเหมือนเธอจะได้สติ หลังจากแทงผู้ชายคนนั้น เธอพยายามลากร่างของผู้ชายคนนั้นไปทางระเบียง แล้วสิ่งที่ผมเห็นต่อไป คือเธอพยายามโยนร่างของผู้ชายคนนั้นลงไปข้างล่าง พ่อแก้วแม่แก้ว ผมตกใจมาก ปากของผมมันชาไปหมด ไม่กล้าแม้แต่จะส่งเสียงตกใจ แต่หลังจากร่างของผู้ชายคนนั้น ตกลงไปชั้นล่าง สิ่งที่ผมคิดไม่ถึงหลังจากนั้น เธอกระโดดตึกตามผู้ชายคนนั้นไป ผมแทบหมดสติกับสิ่งที่เห็น พยายามรวบรวมสมาธิอยู่นานก่อนโทรแจ้งตำรวจ ผ่านไปประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ เมื่อตำรวจมาถึง ผมก็เล่าเหตุการณ์ให้เจ้าหน้าที่ฟังอย่างละเอียด
อะไรของคุณ ผมมาถึงที่นี่ ไม่เห็นมีศพใต้ตึกเลย คุณบ้าหรือเปล่า จะมาแจ้งความมัวๆมีความผิดนะคุณ
ผมเห็นจริงๆนะครับ เชื่อผมเถอะ ตำรวจเลยพาผมไปดูด้านล่าง และสิ่งที่ผมเห็น มันก็คือความว่างเปล่าเท่านั้นครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันเหมือนความฝันครับ ตำรวจก็เลยไม่ใส่ใจกลับไปหมดแล้ว คงเหลือแต่ผมเพียงคนเดียว ที่ยังยืนจังก้ามองหาศพคนตายที่กระโดดตึกลงมา หันซ้ายแลขวาแต่ก็ไม่เห็นมีสิ่งใด มันอะไรของมันกันแน่วะ มันก็น่าจะตกลงมาตรงนี้ ผมเลยเงยหน้าขึ้นไปด้านบน เท่านั้นแหละครับ มันเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างหยุดภาพไปแค่ตรงนั้น เธอยืนมองผมอยู่ที่ตรงระเบียง มันเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย ถามยังไงดีวะกู ตำรวจก็หนีหาไปหมดแล้ว จะอยู่เป็นเพื่อนกูเนี่ยก็ไม่ได้ นอนไหนล่ะทีนี้กู เกิดมาไม่เคยพบเคยเจอ เจอกับใครก็เจอ แต่ทำไมต้องเป็นกูด้วยวะ ตีสามแล้ว ผมไม่กล้ากลับขึ้นห้องเลย และผมก็ไม่รู้จะไปไหน ไม่กล้าแหงนขึ้นไปมองด้านบนอีกเลย ผมใช้เวลาทั้งหมดที่เหลือ อยู่ข้างล่าง อยู่จนถึงเช้า และก็ฝืนใจตัวเองกลับขึ้นไป แม้ว่าจะกลัวแค่ไหน แต่งานก็สำคัญ จากวันนั้นมา ผมใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เรื่อยมาครับ จากกลัวมาก ความกลัวเหล่านั้นก็เริ่มน้อยลงไปตามลำดับ ผมมองไปที่ประตูห้องของเธอตลอดเวลาเดินผ่าน ประตูห้องล็อกสนิท เหมือนไม่มีคนอยู่อาศัยมาเป็นเวลานาน ผมเป็นคนต่างจังหวัดไม่ชอบยุ่งกับใคร เลยไม่มีเพื่อน จะไปไหนก็ไม่ได้ ทุกครั้งที่ผมหลับตา มันเหมือนได้ยินเสียงเคาะห้องมารบกวนผมตลอด
พี่เอก พี่เอกคะ พี่ทำอะไรอยู่คะ มาช่วยหนูเปลี่ยนหลอดไฟหน่อยค่ะ พี่เอกอยู่ไหมคะ ช่วยหนูด้วยค่ะ
ผมได้ยินทุกวันเสียงเดิมๆกับคนที่ไม่คุ้นเคย ใช่ครับมันคือเสียงของเธอเอง ผมพยายามหาที่พักใหม่ที่ทำงานใหม่ แต่ทั้งหอพักและที่ทำงาน ก็หายากเหลือเกินครับ ผมต้องทนอยู่หอพักนั้นเป็นสัปดาห์ อยู่กับเสียงเคาะประตู เสียงเรียกผม แบบนั้นทุกคืน ความเฮงซวยมันก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้างครับ ผมได้งานใหม่ได้ที่พักใหม่ ผมไม่รอให้ใครมาเรียกผมแล้วครับ ผมไม่อยากให้ใครมาเคาะห้องผมแล้ว ผมอยากอยู่คนเดียว ผมรีบย้ายออกมาทันทีเลยครับ ในวันที่ผมย้ายห้อง ผมพยายามจ้างคนมาช่วย แต่ก็ดูเหมือนไม่มีใครรับจ้างงานนี้เลยครับ ทุกคนพอรู้ว่าชั้นเจ็ดแดนมรณะ พวกเขาก็หันหน้าหนีกันหมด แต่ผีใดจะไปเท่าอำนาจเงินครับ สุดท้ายก็มีคนมาช่วยผมจนได้ ห้องเนี้ยตอนแรก มีผู้หญิงทำงานโรงงานมาเช่าอยู่กับผัว แต่อีนางเมียมันจับได้ ว่าผัวมันมีเมียน้อย มันก็เลยฆ่ากันตายในห้อง ห้องเนี้ยปิดตายมานานแล้วพ่อหนุ่ม ชั้นเจ็ดทั้งชั้นไม่มีคนอยู่ ลุงยังงงเลย ว่าเอ็งย้ายขึ้นไปอยู่ได้ยังไง ไม่มีใครบอกหรือไงวะ แม่แม่ไอ้เจ้าของห้องก็น่าเลือดกลัวไม่ได้เงิน หลอกให้คนมาเช่าว่างเงินไม่กี่บาท ลุงไม่รู้ ท้าเป็นลุง ให้ตายกูก็ไม่อยู่ หลังจากที่ผมย้ายออกไป ผมทราบความจริงจากลุงที่มาช่วยผมขนของในวันนั้น และสิ่งที่ผมทำต่อไปเพื่อหวังให้ตัวเองสบายใจ และหวังลึกๆว่า สิ่งที่ทำ จะส่งผลถึงผู้หญิงคนนั้น ผมทำบุญกรวดน้ำให้เธอตลอด อย่าพบเจอกันอีกเลย เราเหมือนอยู่คนละโลก ทั้งเธอและฉัน มันสืบสัมพันธ์กันไม่ได้
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ